สวัสดีค่ะ นักเรียนป .1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมที่ 1.1 ค่ะนักเรียนมารู้จักสัตว์กันไหมนะคะ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดเลยค่ะนักเรียนนี่แบบฝึกหัดเล่มสีขาวเล่มนี้เลยนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าที่ 53 นะคะ หน้านี้นะคะคุณครูก็ขอเก็บคะแนนนะคะนักเรียนเนาะ ทีนี้กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะมาดูกันเลยนะคะนักเรียนกิจกรรมที่ 1.1 มารู้จักสัตว์กันไหมนะคะทำเป็นคิดเป็นก็คือจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ นักเรียนจุดประสงค์ของกิจกรรมมีอะไรบ้างคะ ข้อ 1 ค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ สังเกตและบอกลักษณะและชื่อส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ ข้อ 2 รวบรวมข้อมูลและบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์ แสดงว่านักเรียนนะคะจะต้องสังเกตสัตว์ที่อยู่บริเวณในบ้านของนักเรียน หรือถ้านักเรียน สะดวกมาดูกับคุณครูมาสังเกตไปกับคุณครู พร้อมที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็วาดลงในหน้าที่ 53 นะคะ แล้วก็วาดเสร็จแล้วนักเรียนต้องเขียนด้วยว่าตรงนี้คืออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ทำหน้าที่อย่างไรนะคะ หน้านี้คุณครูให้ 10 คะแนนเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมวาดแล้วก็ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ทีนี้ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะนักเรียน คุณครูมีรูปนกแก้วนะคะ นักเรียนรูปนกแก้วกับรูปปลาทองนะคะ มาให้นักเรียนสังเกตค่ะ เห็นไหมอันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกต พอสังเกตเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนวาดรูปนกค่ะ นะ จากนั้นนะคะ เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อพร้อมกับชี้บอกส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ แล้วก็บอกหน้าที่ด้วยนะคะว่าส่วนต่างๆของสัตว์เนี่ยทำหน้าที่ อะไรบ้างใช่ไหมคะทีนี้นะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากจะสำรวจสัตว์บริเวณรอบบ้านของนักเรียนก็ได้นะคะ โดยการใช้แว่นขยายนะคะ ใช้แว่นขยายนะคะ นักเรียนแล้วก็เป็นยังไงไปส่องดูมดอย่างเงี้ยนักเรียนอยากจะวาดรูปมดนะคะ แต่นักเรียนก็ต้องบอกหน้าที่ด้วยนะคะ หรือที่บ้านนักเรียนเนี่ยมีน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็สามารถไปสังเกตน้องหมาน้องแมวของนักเรียนแล้วก็วาดลงไปได้นะคะ แต่ในที่นี้นะคะคุณครูจะ ใช้รูปนกแก้วแล้วก็รูปปลาทองนะคะมาสังเกตกันเลยนะคะว่านกแก้วมีลักษณะยังไง ใช้อะไร กินอาหารนะคะ ใช้อะไรในการเกาะกิ่งไม้นะคะ นักเรียนมาสังเกตกันเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนกแก้วนะคะ นักเรียนแล้วจากนั้นนักเรียนจำนะคะว่านกแก้วเนี่ยมีส่วนต่างๆของตัวนกแก้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนอะมาดูกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อนักเรียนดูไปแล้วใช่ไหมคะนกแก้วเนี่ยมีส่วนต่างๆอะไรบ้างคะนักเรียนนี่เห็นไหมคะคุณครูวาดรูปนกแก้วแล้วนะคะคุณครูวาดรูปนกแก้วไว้รอเด็กๆแล้วนะคะนี่นะคะอันนี้คือรูปนกแก้วค่ะ นะจากนั้นนะคะนักเรียนก็ วาดเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ชี้บอกด้วยนะคะว่าส่วนต่างๆของนกแก้วเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะอย่างเช่นคุณครูบอกว่ามีตาใช่ไหมคะมีตาค่ะนักเรียน ตาของนกแก้วเนี่ยทำหน้าที่อะไรคะมองดูใช่ไหมคะจมูกล่ะคะจมูกของนกแก้วมีสองรูอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนทำหน้าที่หายใจค่ะ ปากทำหน้าที่งับกินอาหารกินน้ำแล้วก็ส่งเสียงนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะก็มาดูต่อ ขาค่ะนักเรียนขาและเท้า ขาและเท้านักเรียนเราจะไม่พูดว่าขาและเท้านะคะนักเรียนเราจะต้องเขียนว่า ตีนใช่ไหมคะสัตว์เนี่ยเราจะใช้คำว่าตีนเราจะไม่เรียกว่าขาและเท้านะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณครูแก้ก่อนแป๊บนึง คุณครูจะแก้คำว่า ตีน ตีน ทีนี้นะคะนักเรียนก็มาดูเลยค่ะนักเรียนเห็นไหมคุณครูวาดรูปนกแก้วรอนักเรียนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เรามาสังเกตนกแก้วกับคุณครูใช่ไหมเมื่อสังเกตเสร็จแล้วก็นักเรียนก็วาดได้เลยนะคะ พอวาดเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องบอกคุณครูด้วยนะคะว่าส่วนต่างๆของนกแก้วมีอะไรบ้างเห็นไหมคะ นี่นะคะแล้วก็บอกหน้าที่ด้วยนะคะ ตาทำหน้าที่มองดู จมูกนะคะทำหน้าที่หายใจค่ะ ปากของนกแก้วทำหน้าที่งับกินอาหารกินน้ำส่งเสียงค่ะ ขาหรือว่าตีนนะคะนี่เห็นไหมคะขาและตีนนะคะของนกแก้วทำหน้าที่เกาะไม้ค่ะนักเรียน เดินแล้วก็จับอาหารนะคะนักเรียนนะนี่เห็นไหมคะเอาเท้าเนี่ยเท้าอันที่มีเล็บแหลมๆเนี่ยเอาไว้จับอาหารใช่ไหมคะต่อไปนะคะเล็บค่ะนักเรียนเห็นเล็บไหมเล็บของนกแก้วนี่แหลมมากเลยนะคะนักเรียนทำหน้าที่อะไรคะป้องกันอันตรายจากปลายนิ้วนะคะแล้วก็ยังช่วยป้องกันอันตรายต่อสิ่งต่างๆนะคะบางทีเนี่ยเขาก็ใช้เล็บของเขาเนี่ยเป็นไงคะในการจับสิ่งต่างๆใช่ไหมในการจับสัตว์เอาไว้กินอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนต่อไปนะคะ ขนค่ะนกแก้วเนี่ยมีขนสีสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะนกแก้ว มีขนเนี่ยทำหน้าที่ขนของนกแก้วเนี่ยนักเรียนทำหน้าที่อะไรคะ ป้องกันอันตรายให้กับตัวนกแก้วเองใช่ไหมคะต่อไปค่ะ ปีกล่ะคะนักเรียนปีกทำหน้าที่บินใช่ไหมคะช่วยให้นกบินได้นั่นเองนะคะต่อไป หางของนกแก้วทำหน้าที่อะไรคะทรงตัวเห็นไหมคะนี่ยาวๆเนี่ยนักเรียนทำไมนกต้องมีหางเพื่อว่าให้เขาทรงตัวได้นะคะถ้านักเรียนถ้าสมมติว่าเราอะไปทำร้ายนกแก้วใช่ไหมคะด้วยการตัดหางเนี่ยเป็นยังไงคะ โอ้นักเรียนนกแก้วเนี่ยเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเลยนะคะนักเรียนทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหมต่อไปนะคะนักเรียนอยากจะวาดรูปนี้ก็ได้นะคะแต่นักเรียนก็ต้องเขียนด้วยเห็นไหมเขียนเหมือนที่คุณครูพาทำเลยนะคะ อย่าลืมนะคะต้องเขียนทุกจุดด้วยนะคะนักเรียนบอกหน้าที่ด้วยนะคะให้ครบทุกส่วนนะคะนักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มนะคะในหน้าที่53นั่นเองนะคะต่อไปค่ะคุณครูก็มีสัตว์อีกหนึ่งตัวนะคะที่จะมาให้นักเรียนนะคะสังเกตก็คือปลาทองนั่นเองนะคะที่บ้านใครเลี้ยงปลาทองบ้างคะ นี่ค่ะปลาทองนะคะนักเรียนเลี้ยงยากมากเลยนะคะนักเรียนปลาทองเนี่ย นะ เหมือนกันเลยค่ะกับนกแก้วก็คือให้นักเรียนสังเกตนะคะ สังเกตปลาทอง จากนั้นวาดรูปปลาทองลงไปนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อนะคะ ชี้บอกส่วนต่างๆของปลาทอง และก็ที่สำคัญก็คือบอกหน้าที่นะคะว่าส่วนต่างๆของปลาทองเนี่ยทำหน้าที่อะไรใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาสังเกตปลาทองกันเลยนะคะ สังเกตดูดีๆนะ เป็นยังไงบ้างเด็กๆเด็กๆได้ดูปลาทองไปแล้วใช่ไหมคะน่ารักไหมคะปลาทองว่ายน้ำนะคะเอ๊ะนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมอะว่าปลาทองเนี่ยใช้อะไรว่ายน้ำคะ บอกคุณครูได้ไหมเอ่ยดูสิในลักษณะที่ปลาทองว่ายน้ำเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะนักเรียนนะ เขาใช้อะไรคะ ใช้ครีบนะคะนักเรียนเนี่ยแต่ครีบปลาทองนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะนักเรียนมีทั้งครีบก้นนะคะนักเรียนครีบบนครีบล่างใช่ไหมคะนี่แล้วก็มีตรงครีบหางด้วยนะคะนักเรียนทั้งหมดนี้ก็คือช่วยให้ปลาทองเป็นยังไงคะว่ายน้ำได้นั่นเองนะคะส่วนหางก็เป็นยังไงคะสะบัดสะบัดไปมาเพื่อว่า บังคับทิศทางนะคะ ที่ปลาทองเขาอยากไปนั่นเองเขาก็ใช้หางใช่ไหมคะในการบังคับทิศทางนะคะ ต่อไปนะคะนี่นะคะมาดูเลยค่ะเห็นไหมปลาทองเห็นไหมมีทั้งครีบหลังนักเรียนเห็นไหมคะนี่ครีบหลังของปลาทองแล้วก็ครีบหางค่ะนักเรียนครีบหางครีบก้นก็มีนะคะนักเรียนนี่ตรงนี้ครีบก้นมีครีบท้องด้วยนะคะ แล้วก็มี ครีบอกด้วยเห็นไหม นี่ตรงครีบอกของเขานะคะแล้วก็มีแผ่นปิดเหงือกค่ะเอ๊ะนักเรียนทราบไหมคะว่าปลาทองน่ะ ปลาเนี่ยอาศัยอยู่ในน้ำ ปลาเนี่ย ใช้อะไรหายใจคะ ใช้อะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้นกเนี่ยนกแก้วเนี่ยเขาใช้จมูกใช่ไหมคะในการหายใจแล้วปลาทองนะคะใช้อะไรในการหายใจคะ ใช้เหงือกนั่นเองนะคะนักเรียนเขาก็ใช้เหงือกนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยนะคะมาดูหน้าที่นะคะของส่วนต่างๆของปลาทองนะคะตานะคะตาของปลาทองทำหน้าที่อะไรเอ่ยมองดูใช่ไหมคะ จมูกนะคะจมูกของปลาทองอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนนะจมูกของปลาทองอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะจมูกเอาไว้แค่ดมกลิ่นนะคะนักเรียนไม่ได้หายใจนะคะปลาทองมีจมูกไว้แค่ดมกลิ่นนะคะส่วนหายใจเนี่ยเขาใช้ เหงือกใช่ไหมคะในการหายใจนะต่อไปปากของปลาทองเอาไว้ทำอะไรคะ กินอาหารกินน้ำเห็นไหมคะนี่ตรงนี้เลยค่ะปากของปลาทอง นะนี่ก็จะมีแผ่นปิดเหงือกเห็นไหมคะนี่ตรงนี้ค่ะปลาทุกตัวจะต้องมีแผ่นปิดเหงือกนะคะเห็นไหมนี่ค่ะนี่เหงือกของปลาทองเนี่ยเหงือกทำหน้าที่หายใจเห็นไหมคะเหงือกทำหน้าที่หายใจนั่นเองนะคะ ครีบนะ ครีบบนครีบล่างครีบก้นครีบอกครีบต่างๆของปลาทองเนี่ยนักเรียนก็เป็นไงคะช่วยในการว่ายน้ำแล้วก็ควบคุมทิศทางในการว่ายน้ำด้วยเห็นไหมเกล็ดค่ะ ปลาที่มีเกล็ดทำไมเขาถึงมีเกล็ดคะมีเกล็ดไว้ทำอะไรเอ่ย นะคะก็คือป้องกันใช่ไหมคะนักเรียนป้องกันลำตัวและส่วนต่างๆที่อยู่ภายในลำตัวของปลาทองนั่นเองเกล็ดปลาเห็นไหมคะ นี่นะ ทีนี้ นี่เลยค่ะ นักเรียนสามารถวาดรูปนะคะเมื่อกี้นี้นักเรียนสังเกตดูแล้วโอ้ยเราจะวาดรูปอะไรดีนะ วาดรูปนกแก้วหรือว่าวาดรูปปลาทองดีนะอันไหนสวยดีนะคะนักเรียนก็สามารถเลือกวาดได้เลยอันนี้คือมาสังเกตกับคุณครูหรือนักเรียนจะสังเกตที่บ้านของนักเรียนวาดน้องหมาน้องแมวไปก็ได้นะคะนักเรียนนะวาดลงในไหนนะคะ นี่เลยค่ะ วาดลงในหน้าที่ 53 นะคะ กิจกรรมที่ 1.1 นะคะ นักเรียนมารู้จักสัตว์กันไหมนั่นเองนะคะ วาดลงไปพร้อมระบายสีสวยงามตกแต่งให้สวยงาม 10 คะแนนนะคะ นักเรียนทำง่ายๆนะคะที่สำคัญนักเรียนจะต้องบอกชื่อด้วยนะคะ ชนิดของสัตว์คือ นักเรียนจะวาดอะไรคะ ชนิดของสัตว์คือ วาดอะไรดีนกแก้วนักเรียนก็เขียนคำว่านกแก้วลงไป วาดปลาทองก็เขียนคำว่าปลาทอง หรือจะวาดน้องหมาน้องแมวก็เขียนชื่อลงไปนะคะสุนัขถ้าเราวาดน้องหมาแล้วก็เขียนว่าสุนัขใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแมวก็แมวใช่ไหมเขียนอย่าลืมบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์ที่เราวาดลงด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยไหมเอ่ย ถ้ามีนักเรียนก็สามารถทักไลน์มาถามคุณครูได้นะคะ หนูวาดอันนี้ได้ไหมได้หมดเลยนะคะ นักเรียนนะสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านนักเรียนน่ะไม่ว่าจะเป็นกระต่ายนะคะ หนูอะไรอ่ะที่ตัวเล็กๆขาวๆเงี้ยนักเรียนก็สามารถวาดได้ไก่อย่างเงี้ยก็วาดได้นะคะเอ๊ะที่บ้านมีใครเลี้ยงกบหรือเปล่าเลี้ยงอึ่งอ่างหรือเปล่านักเรียนก็สามารถวาดลงได้นะคะสำหรับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ฝากอีกเรื่องนึงให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยโควิดระบาดมากๆเลยนะคะ ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ออกไปไหนนะคะถึงถ้าเราออกไปไหนถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยล้างมือบ่อยๆ กลับมาเข้าบ้านเนี่ยก็มาชำระอาบน้ำให้สะอาดนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดนั้นเลยนะคะ นักเรียนแล้วอย่าเอาไปปะปนกับเสื้อผ้าที่เราแยกเอาไว้แล้วนะคะ เราไปแช่ผงซักผ้าไว้เลยนะคะ ป้องกันอันตรายนะคะ นักเรียนสำหรับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ